หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่หกตอนสถานการณ์เปลี่ยนพลิกพลิก เหตุการณ์ความวุ่นวายในนครหลวงยังคงเป็นราษฎรที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยสบายอกสบายใจกว่าพวกมันพอได้ยินเสียงปืนใหญ่ก็วิ่งออกไปชมดูกลับถูกคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันไล่ขับกลับบ้านไปผ่านไปครึ่งชั่วยามไม่มีความเคลื่อนไหวใดค่อยถอดเสื้อผ้าขึ้นไปบนข้างที่นอนเข้านอน แต่ว่าคืนนี้ไม่มีคนเคาะเกราะที่เร่งรัดให้ผู้คนตื่นขึ้นมาเข้าประชุมช่วงเช้าหากทว่าขุนนางที่หลับลงได้มีไม่กี่คนต้าเสวียซื่อหลิวเจี้ยนสวมหมวกแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยนั่งตัวตรงอยู่ในห้องรับแขกเทียนไขแดงที่ด้านหลังทั้งสองเล่มเผาไหม้ใกล้หมดสิ้นไส้เทียนที่ริบหรี่ใกล้ดับคล้ายกับชายชราไม้ใกล้ฝั่งผู้หนึ่งอาจมาลายหายกับน้ำตาเทียนที่ถ้วยเทียนได้ทุกเมื่อพลันบังเกิดเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลิวเจี้ยนลืมตาขึ้นมาตวาดว่ามิใช่สั่งห้ามมิให้รบกวนเราหรอกหรือใช่เป็นกรมความมั่นคงแผ่นดินจับกุมคนหรือไม่บอกให้พวกมันมาพบเราที่เบื้องนอกบังเกิดเสียงพ่อบ้านชรากล่าวอย่างขลาดเขลาว่าเล่าแย่คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินบนท้องถนนถอนกำลังไปหมดสิ้นตอนนี้ถึงเวลาเข้าประชุมช่วงเช้าแล้ว หลิวเจี้ยนระบายลมออกจากปากคำหนึ่งผุดลุกขึ้นยืนกล่าวว่าคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินถอนกำลังไปหมดสิ้นไม่มีคนมาจับกุมเราเมื่อคืนหลิวเจี้ยนพอได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นที่ประตูตรงอัน ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาขึ้นไปยังหอภายในบ้านทอดตามองไกลประจวบกับฟ่งถังสั่งยิงระลอกสองกระสุนฟ้าผ่าดอกไม้บานถล่มบ้านเรือนสองหลังลุกไหม้ขึ้นมา หลิวเจี้ยนเห็นค่ายตรงฉางเกิดเรื่องขึ้นจึงสั่งบ่าวไพร่เปิดประตูออกไปดูกลับถูกคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินผลักดันเข้ามาหลิวเจี้ยนพอฟังทราบว่าผิดท่าจึงแต่งตัวเรียบร้อย นั่งรออยู่ในห้องรับแขกรอให้ฮ่องเต้มาจับกุมมันคิดไม่ถึงพอฟ้าสางสว่างคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินถอนกำลังกลับไปแล้วนี่เป็นเรื่องราวใดหรือว่ามิใช่ฮ่องเต้ถูกหนังสือกราบทูลกระตุ้นให้กลิ้วออกกวาดล้างขุนนางตงฉินเป็นการใหญ่หลิวเจี้ยนยืนอยู่ครู่หนึ่งค่อยเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาครุ่นคิดขึ้นฝ่าบาทแม้เยาว์วัยยังร่วงรู้ถึงความสำคัญของชาติบ้านเมืองไหนเลยกระทำการโดยวู่วาม ตอนนี้ยิงถล่มค่ายตรงช่างต่อให้เป็นฝ่าบาทสั่งจับกุมคนจุดประสงค์เพื่อเชือดไก่ให้วานอนดู เพื่อขู่ขวัญเหล่าขุนนาง เรารั้งตำแหน่งต้าเสวียซื่อได้รับฝากฝังจากฮ่องเต้ผู้ล่วงลับไหนเลยเห็นแก่ความเป็นความตายส่วนตัว จนละเลยแผ่นดินต้าหมิงได้ เราต้องเดินทางเข้าวังสมทบกับเหล่าขุนนางกราบทูลขอให้จัดการกับขุนนางกังฉินที่แท้สำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้ว ดังนั้นส่งเสียงกระแอมร้องสั่งว่า <coughs> นำแผ่นหู้ของเรามาจัดเตรียมเกี้ยวเข้าวัง ซึ่งแผ่นหู้หมายถึงแผ่นหยกหรืองาช้างที่ประคองถือไว้ตอนเข้าเฝ้าฮ่องเต้ บนสะพานจินสุยภายในวังต้าเสวียซื่อที่ผมงอกขาวทั้งสามมือถือแผ่นหู้เหนือหยกยืนอยู่แถวหน้าถัดไปเป็นเจ้าหน้าที่หกกลมขุนนางทั้งเก้าตามด้วยเหล่าขุนนางในชุดเขียวชุดคราม จับจ้องมองดูประตูท้องพระโรงตาไม่กระพริบหลังจากแลกเปลี่ยนข่าวสารกันที่หน้าประตูอู่เหมินเหล่าขุนนางทราบเรื่องที่เกิดขึ้นภายในวังกับค่ายตงฉางทุกคนทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มชิงลงมือก่อนแล้วเจ้าชีวิตพิโรธโกรธกลิ้วแล้วจะเป็นไรฝ่าบาทแม้จัดการกับค่ายกลมยังไม่กล้าแต่ต้องเหล่าขุนนางอันว่าขุนนางเป็นเสาหลักของบ้านเมืองทั้งหมดต้องร่วมแรงร่วมใจกันประชุมช่วงเช้าวันนี้ไม่กำจัดขุนนางโฉดไม่ยอมเลิกรา ดังนั้นเหล่าขุนนางทยอยเข้าสู่ท้องพระโรงหันหน้าหาบัลลังก์มังกรที่ว่างเปล่ารอคอยฮ่องเต้หนุ่มเสด็จมาถึงอาทิตย์ลอยสูงมากแล้วเหล่าขุนนางเกิดความเมื่อยล้ามีคนลอบเปลี่ยนท่ายืนผ่อนคลายอาการปวดเมื่อยส้นเท้าพลังสภาวะเริ่มอ่อนโทรมลง ในกลุ่มคนเกิดความปั่นป่วนเสี่ยเชียนไม่อาจอดรนทนได้ร้องบอกต่อขันทีที่อยู่เวรว่า ได้เวลาประชุมช่วงเช้าแล้วโปรดเร่งรัดให้ฝ่าบาทเสด็จเถียนกงกงที่เข้าเวรวันนี้คล้ายรอให้ขุนนางร้องเร่งรัดยามนั้นเดินช้าๆออกมาหลังท้องพระโรง โบกแส้ปัดร้องบอกว่า ฝ่าบาทเสด็จ เหล่าขุนนางร้องขานว่าขอทรงมีอายุหมื่นปีหมื่นหมื่นปีซุ้มเสียงสถานท้องพระโรงคล้ายคิดชิงข่มขวัญฮ่องเต้หนุ่มหยางหลิงใช้เวลาชั่วข้ามคืนสลายขุมกำลังอันกล้าแข็งของขันทีซือหลี่เจี้ยนกับค่ายตงฉางไปค่อยเรียกความเชื่อมั่นของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กลับมาตั้งพระทัยว่าจะทำตามคำกำชับกำชาก่อนจากไปของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับดังนั้นเสียงร้องขานของเหล่าขุนนางมิเพียงไม่สามารถข่มขวัญพระองค์กลับสะกิดความถือดีของพระองค์ขึ้นมาเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ฉลองพระองค์ชุดลำลองสีดำปักรูปมังกรขนดเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์มังกรกวาดพระเนตรไปยังเหล่าขุนนางที่คุกเข่าโขกศีรษะทรงมีความรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าพระองค์ยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกมันมิต้องเกรงกลัวฝีปากของพวกมันอีก เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ประทับนั่งลงอย่างช้าๆบุยพระโอษฐ์ ต่อเถียนกงกงเถียนกงกงก็สืบเท้าออกมาประกาศว่า ทั้งหมดลุกขึ้นไต่เท้าสำนักตูฉาเอี้ยนตึกต้าหลี่ซื่อและกรมราชทัณฑ์ทั้งสามออกมารับราชโองการเหล่าขุนนางลุกขึ้นยืนขุนนางตุลาการสูงสุด ซึ่งจัดอยู่ในเก้าขุนนางทั้งสามเดินออกมาอย่างงุนงงคุกเข่าลงใหม่แล้วกล่าวว่า เฉินรับราชโองการเถียนกงกงประกาศว่าฝ่าบาทมีรับสั่งขันทีซือหลี่เจี้ยนหวังเวี่ยกับพวกบังเกิดจิตริษยาคิดช่วงชิงอำนาจสั่งการขันทีจัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินกลับปล่อยข่าวลือให้ร้ายขุนนางใหญ่หลังจากที่แผนการรั่วไหล ฟ้านถิงแห่งค่ายตงชางกลับคิดมุ่งร้ายฝ่าบาทจึงมีพระบัญชาให้ค่ายซีชางค่ายเนยชางและขันทีอุ้ยมาเจี้ยนกวาดล้างกลุ่มกบฏตอนนี้จะส่งมอบผู้ต้องหาให้หน่วยงานตุลาการทั้งสามทำการสอบสวนให้ค่ายซีชางกับค่ายเนยชางควบคุมการสอบสวนรับราชโองการเหล่าขุนนางเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาเถียนกงกงจึงตวาดว่าสงบซุ้มเสียงผู้ใดส่งเสียงเสียมารยาทอีกให้ราชองครักษ์ในท้องพระโรงขับไล่ออกไป ขุนนางสำนักตูฉาเอี้ยนกับพวกทั้งสามหันไปมองหน้ากันฮ่องเต้พลันมีราชโองการให้พวกมันไต่สวนคดีเมื่ออยู่ในท้องพระโรงก็ไม่สามารถหารือกับพวกพ้องได้แต่กัดฟันกล่าวว่า เฉินทั้งหลายรับราชโองการ เถียนกงกงประกาศอีกว่าฝ่าบาทมีรับสั่งให้ขันทีวังในหลิวจินกูต้ายงกับพวกมีความดีความชอบที่รายงานความผิดและปราบปรามกลุ่มกบฏจึงแต่งตั้งหลิวจินขึ้นเป็นขันทีซือหลี่เจี้ยน ทั้งรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายทหารเกาเฟิ่งเป็นขันทีที่ถือตราหยกหลอเสียงเป็นขันทีจดบันทึก ชิวจูกับเว่ยปิงเป็นขันทีตามเสด็จจางยงเป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษานครหลวงกูต้ายงเป็นผู้บัญชาการค่ายตงชางมายงเฉิงดูแลสำนักฝ่ายในหลี่ตงหยางพอฟังหัวใจต้องตกวูบลงฮ่องเต้หนุ่มทรงกวาดล้างขันทีวังในทั้งหมดนอกจากความผิดฐานให้ร้ายขุนนางใหญ่แล้วยังมีโทษฐานกบฏต่อให้มีคนคิดขอไมตรีให้กับพวกมันต้องชั่งน้ำหนักดูว่ามีน้ำหนักพอหรือไม่ ที่น่าวิตกยิ่งกว่าคือขันทีซือหลี่เจี้ยนขันทีใหญ่ทั้งสี่ล้วน เปลี่ยนเป็นแปดพยัคฆ์ ตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายทหารกับกองกำลังรักษานครหลวงก็ตกเป็นของพวกมัน ขันทีซือหลี่เจี้ยนดูแลรับผิดชอบราชพิธี บทลงโทษและการรักษาการทั้งหมดภายในวัง ทั้งยังดูแลหนังสือกราบทูลทั้งหมดมีอำนาจมากกว่าคณะเน่ยเก๋ออีกตอนนี้คิดกล่าวโทษพวกมันคงทำไม่ได้แล้วฮ่องเต้กลับกลายเป็นเด็ดขาดถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดอาศัยแปดพยัคฆ์สามารถออกอุบายเช่นนี้หรือหลี่ตงหยางสบตากับเซี่ยเชียน กับหลิวเจี้ยนแวบหนึ่งต่างก็นึกถึงคนผู้หนึ่งราวกับนัดแนะกันไว้เมื่อไม่สามารถกำจัดแปดพยัคฆ์ตอนนี้ได้แต่หลีกเลี่ยงจุดแข็งโจมตีจุดอ่อนขอเพียงเจาะช่องเข้าไปได้ ยังสามารถดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ยามนั้นหลิวเจี้ยน ตัดสินใจเดินออกไปแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทเฉินมีเรื่องกราบทูลหยางหลิงแห่งค่ายเนยชางรับราชโองการให้ไปตรวจราชการชายแดนเจียงหนันกลับใช้เรือของทางราชการขนสินค้าไปจำหน่ายหวังผลประโยชน์ทั้งรับสินบนจากขุนนางท้องถิ่นค่าตัวแทนของราชสำนักโดยพลการ มันเมื่อกลับนครหลวงมาแล้วขอให้ฝ่าบาทมอบตัวหยางหลิงให้หน่วยงานตุลาการไต่สวนด้วยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เม้มพระโอษฐ์ดำริในพระทัยคนเหล่านี้ยังไม่ละความพยายามดังนั้นรับสั่งว่า หลิวต้าเสวียซื่อหยางหลิงเพียงจัดซื้อสิ่งของให้กับสำนักฝ่ายใน มันรายงานเรื่องนี้ต่อข้าตั้งแต่แรก ฉะไหนบอกว่าขนสินค้าไปจำหน่ายหวังผลประโยชน์ส่วนที่ว่ารับสินบนเพียงเพื่อตบตาขุนนางที่กระทำผิดตอนนี้ของทั้งหมด ส่งเข้าคลังในแล้วเรื่องที่หยางชิงขุนนางแซ่หยาง เปิดโปงพฤติการชั่วช้าของม่อชิงเหอกับหยวนสง ท่านไม่ถึงกับไม่ทราบกระมัง หลิวเจี้ยนอึ้งไปวูบเรือของหยางหลิงทั้งสามลำบรรทุกสินค้ามากมายตอนนี้เพิ่งมาถึงนครหลวงลำหนึ่งต้องจัดรถใหญ่น้อยไปขนถ่ายสินค้ามามันย่อมทราบว่าสินค้าเหล่านั้นเป็นของเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์และคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ส่วนสินค้าที่หยางหลิงนำมาหากว่าฮ่องเต้ช่วยปกปิดให้กับมันไหนเลยตรวจสอบได้ เสี่ยเชียนพลันเดินออกมากราบทูลว่าฝ่าบาทเฉินฟังว่าขุนนางสั่งสู่กรมพิธีการ ถึงเมืองจินหลิงหวังฉงเกิดข้อผิดพลาดกับหยางหลิงค่ำคืนนั้นก็ถูกลอบสังหาร ถือว่าหยางหลิงเป็นผู้ต้องสงสัยควรจับกุมตัวมาสอบถามจึงจะถูก เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ถอนพระทัยเบาๆตรัสว่า ฟังว่าเป็นข่าวลืออีกแล้วข้าในที่นี้กลับมีหลักฐานแน่ชัดเหล่าขันทีซือหลี่เจี้ยนเพื่อให้ร้ายหยางหลิงจึงลอบสังหารหวังซั่งซูป้ายความผิดต่อหยางหลิงเรื่องนี้มีบันทึกคำให้การของไต้อี้ทั้งค้นได้ในจดหมายติดต่อจากห้องของฟ้านถิงข้าจึงให้หน่วยงานตุลาการทั้งสามสะสางคดีนี้ หากว่าเสี่ยไอ้ชิงสนใจก็ไปรับฟังคำไต่สวน เสี่ยเชียนปากอ้าตาค้างตะลึงลานกับที่มันความจริงนึกสงสัยว่าค่ายตงชาง ต้องการดึงตัวขุนนางเข้าร่วมจึงดำเนินแผนการร้ายเช่นนี้ภายใต้ความคิดครอบงำจิตใจอยู่ก่อน จึงไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อพระราชกระแสของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้แต่อย่างไร เหล่าขุนนางในท้องพระโรงก็ไม่คำนึงถึงการเสียมารยาทต่อหน้าพระพักตร์หันไปวิพากษ์วิจารณ์กันหรือว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนร้ายของค่ายตงฉางพริบตานั้นความตั้งใจกำจัดขุนนางสอพลอพังคลืนลง หลี่ตงหยางสูดลมหายใจคำหนึ่งกล่าวว่าฝ่าบาทค่ายตงฉางอยู่ไกลนับพันหลีไหนเลยทราบล่วงหน้าว่าหวังซั่งซูจะจัดเลี้ยงหยางหลิงไหนเลยทราบว่าทั้งสองฝ่ายจะเกิดข้อพิพาทขึ้นเรื่องนี้มีเล่ห์ในน่าสงสัยไม่ทราบว่าเบิกตัวใต้เท้าหยางมาไต่ถามได้หรือไม่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ถึงกับกลิ้วขึ้นมาตรัสว่ามีเล่ห์ในน่าสงสัยหรืออย่างนั้นจางซิ่วแห่งกรมความมั่นคงแผ่นดินฉะไหนวางกำลังที่ฐานที่มั่นเทียนศิลเว่ยค่ายตงฉางฉะไหนส่งกำลังนับหมื่นกระจายอยู่ตามเส้นทางที่เข้าสู่นครหลวงพวกมันขัดขวางไม่ให้หยางหลิงกลับนครหลวงเพราะกลัวแผนร้ายถูกเปิดโปงเองพระองค์ตรัสด้วยความกลิ้วว่าตอนนี้หยางหลิงอยู่ระหว่างเดินทางกลับนครหลวงข้าได้สั่งให้หลิวจิน นำกำลังค่ายเสินจีไปรอรับแล้วหากว่าหยางชิงเป็นไรไปข้าจะให้เหล่าข้าทาสนั้นชดใช้ชีวิตหลี่ตงหยางฟังว่าหยางหลิงยังอยู่ระหว่างเดินทางกลับนครหลวงต้องใจหายวาบหรือว่าแผนจับกุมขันทีซือหลี่เจี้ยนลอบระดมกำลังกวาดล้างตรงค่ายตรงฉางสะกดขุนนางทั้งเก้ากลับเป็นพระดำริของฮ่องเต้หนุ่ม ตามแผนของขันทีซือหลี่เจี้ยนกับพวกมันคือขณะที่หยางหลิงเดินทางกลับนครหลวงให้เหล่าขุนนางทำหนังสือกล่าวโทษจากนั้นอ้างว่าหยางหลิงต่อสู้ขัดขืนจึงลงมือฆ่าทิ้งสุดท้ายค่ายตงชางเปลี่ยนแผนการขัดขวางมิให้หยางหลิงกลับนครหลวงหรือว่ามีเล่ห์ในอยู่ในใจ หลี่ตงหยางดำรงตำแหน่งไท่ฟู่ของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้จึงเข้าใจฮ่องเต้หนุ่มเป็นอย่างดีฮ่องเต้หนุ่มชาญฉลาดกล้าหาญแต่ต้องไม่มีความคิดอ่านเช่นนี้ยิ่งไม่สามารถดำเนินการเหล่านี้หากว่าหยางหลิงยังไม่มาถึงนครหลวงอย่างนั้นปฏิบัติการเมื่อคืนคงเป็นคนของแปดพยัคฆ์ หรือว่าก่อนหน้านี้ขันทีกลุ่มนี้ปลอมเป็นสุกรรับประทานเสือฉวยโอกาสที่ทั้งหมดละเลยพวกมันพลันลงมือแย่งชิงอำนาจไปหลี่ตงหยางยิ่งคลุ่นคิดยิ่งมีเหตุผล เหตุเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผู้ใดประโยชน์คือแปดพยัคฆ์หยางหลิงมิเพียงไม่ได้ประโยชน์แม้แต่น้อยทั้งยังไม่ทราบว่ามีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่หรือว่าหยางหลิงกับพวกมันล้วนเป็นเบี้ยในกระดานของผู้อื่นถูกผู้คนหลอกใช้ทั้งสิ้นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้คล้ายกับกลิ้วไม่คล้ายพลันประทับยืนขึ้นตรัสว่าเมื่อคืนขันทีซือหลี่เจี้ยนก่อความไม่สงบในวัง ไทหวงไทเฮา กับไทเฮาล้วนได้รับความตื่นตระหนก ข้าต้องไปเข้าเฝ้าอ้ายชิงทั้งหลายมีเรื่องใดให้ทำหนังสือขึ้นมาเลิกประชุม ไม่รอให้เหล่าขุนนางถวายบังคมชิงสาวพระบาทจากไปหลิวเจี้ยนหมุนตัวมาอย่างงุนงงเห็นสายตานับร้อยคู่จับจ้องมองมาที่ตนเองรอให้มันตัดสินใจขันทีวังในก่อความไม่สงบถูกปราบปรามโดยราบคาบแล้วหาเกี่ยวข้องกับความผิดที่พวกมันกล่าวโทษหยางหลิงกับแปดพยัคฆ์ไม่แผนกำจัดขุนนางโจทย์ยังต้องดำเนินต่อไปแต่ตอนนี้แปดพยัคฆ์กุมอำนาจใหญ่อยู่ในมือทั้งไม่ได้รับการประสานจากขันทีวังในยังกล่าวหาได้หรือหลิวเจี้ยนฝืนยิ้มออกมาขุมกำลังเปรียบเสมือนดาบสองคมเมื่อไม่สามารถทำร้ายคนจะกลับมาทำร้ายตนเองมันอาศัยจริยะความประพฤติได้รับความไว้วางใจจากเหล่าขุนนางได้แต่เดินหน้าต่อไป แต่ที่ผลักดันมันในตอนนี้กลับผลักดันมันเข้าสู่ผาขาดหยางหลิงกับเฉิงฉีวินและเกาเหวินซินอยู่ระหว่างเดินทางกลับนครหลวงหยางหลิงออกจากนครหลวงทั้งยามวิกาลแต่ยังไม่รวดเร็วเท่ากับข่าวค่ายตงชางพ่ายพินาศเจ้าหน้าที่ฟานจือค่ายตงชางพอทราบข่าวต่างเกิดความประหวั่นลนลาน พวกมันออกจากนครหลวงอย่างอวดโอโอหังขากลับกับหุบหางลอบเข้านครหลวงไป ชาวยุทธจักรที่ถูกชักชวนให้เข้าร่วมพอมาถึงกลางทางก็แยกย้ายหลบหนีไปกลับไปใช้ชีวิตในยุทธจักรใหม่เมื่อหยางหลิงเสาะพบพวกนางทหารคนสนิทสี่สิบนายเหลือเพียงยี่สิบหกคนในจำนวนนี้ยังรับบาดเจ็บอยู่ครึ่งหนึ่งรถโดยสารที่ทั้งเลิศหรูทั้งแข็งแรงแทบหลุดสลายรอบรถทิ้งลูกธนูไว้เป็นที่คาดคิดได้ว่าพวกนางผ่านการต่อสู้อย่างดูเดือดเพียงไหนหยางหลิงเห็นเช่นนั้นต้องใจเต้นระทึกขึ้นกระโดดลงจากหลังม้าวิ่งเข้าหารถม้าหลังจากควบม้าหนึ่งวันหนึ่งคืนมันแทบก้าวขาไม่ออกพอเห็นเกาเหวินซีนปรากฏตัวลงจากรถมันถึงกับแทบคุกเข่าลงกับพื้นเกาเหวินซินวิ่งปราดออกมา ไม่คำนึงถึงผู้คนมากหน้าหลายตาโผเข้าอ้อมอกของหยางหลิงหลั่งน้ำตาเนืองนองหน้าเป็นการร่ำไห้ด้วยความยินดีที่สามารถเห็นหน้าหยางหลิงใหม่เฉิงฉีอวินก็โถมออกมาอย่างลืมตัวหลายก้าวค่อยหยุดยั้งลงนางเม้มปากสนิทมุมปากประดับรอยยิ้มน้อยๆที่แท้ความรู้สึกของการพบพานหลังแยกจากกลับน่าประทับใจถึงเพียงนี้พวกมันความจริงวางแผนอย่างรอบคอบแต่กลับละเลยข้อหนึ่งไปคือรถโดยสารคันนี้เฉิงฉีวินกับเกาเหวินซินล้วนขี่ม้าไม่เป็นมีหนำซ้ำการนั่งอยู่ในรถที่แข็งแรงปลอดภัยกว่าแต่ทว่านี่ความจริงเป็นรถที่แข็งแรงใช้ม้าแปดตัวลากเทียม แล่นตะบึงอยู่กลางท้องทุ่งตลอดทั้งคืนจะมีอายุไขนานเท่าใดเพราะความชะล่าเลินเล่อนี้แทบคลาชีวิตของพวกนางไปหากว่าล้อรถหมุนอย่างช้าๆยังพอทำเนาแต่เมื่อแล่นตะบึงล้อรถ แทบหมุนไม่ทันหากว่าแล่นต่อไปอีกสองลี้ตัวรถคงหลุดสลายแล้วเฉิงฉีวินความจริงสั่งให้ล่าถอยเตรียมล่าถอยเข้าสู่ฐานที่มั่นสือเจียจวงแต่ระหว่างทางมิอาจไม่หยุดยั้งลงถูกเจ้าหน้าที่ฟานจือค่ายตรงฉางไล่กวดตามทันเปิดฉากต่อสู้อย่างดูเดือดทั้งหมดสู้พลางล่าถอยพลางอย่างยากเย็นหลบหนีถึงที่นี้เห็นยังอยู่ห่างจากฐานที่มั่นสือเจียจวงอีกห้าลี้ที่ห่างไปพลันบังเกิดเสียงกีบม้าดังเร่งร้อน ยังเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฟันจือค่ายตรงฉางไล่กวดมาอีกรอจนเห็นเป็นหยางหลิงกับพวกค่อยลิงโลดแทบคลุ้มคลั่งหยางหลิงก็เหน็ดเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดได้แต่มุดเข้ารถม้าที่โอนไปเอ็นมาคันนี้ตระเตรียมว่าพอถึงตัวเมืองข้างหน้าค่อยเปลี่ยนรถคันใหม่ทหารคนสนิททั้งยี่สิบหกนายก็หมดเรี่ยวสิ้นแรงบนร่างจะมากจะน้อย ล้วนรับบาดเจ็บแต่สภาพเช่นนี้เหมาะกับการแสดงออกตอนเข้าสู่นครหลวงหยางหลิงได้แต่หักใจนำพวกมันออกเดินทางตรัสเตรียมว่าพอกลับถึงนครหลวงค่อยพักผ่อนอย่างเต็มที่หลายวันหลายคืนนี้เฉิงฉีอินกับเกาเหวินซินเพียงคิดสลัดหลุดจากศัตรูไม่ได้พักผ่อนให้ดีดวงตาทั้งคู่กลายเป็นแดงก่ำหยางหลิงไม่อาจหักใจได้จึงโอบไหล่เกาเหวินซินกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าเหวินซินซบกับไหล่ของเราเถอะรอไปจนถึงตัวเมืองข้างหน้าเปลี่ยนรถใหญ่แล้วค่อยพักผ่อนให้เต็มที่เกาเหวินซินแนบสนิทชิดใกล้กับมันได้ยินมันแสดงความห่วงใยเช่นนี้ต้องบังเกิดความปีติยินดีเห็นว่าความเหนื่อยยากที่ผ่านมาล้วนคู่ควรตอนแรกเพียงซบไหล่หยางหลิงพักผ่อนรอจนรถโดยสารโอนไปเอ็นมาจึงเกิดความง่วงเหงาฟุบหลับกับอ้อมอกมันเฉิงฉีอินนั่งอยู่อีกด้านหนึ่งของหยางหลิงเห็นมันเอาอกเอาใจเกาเหวินซินดวงตาอดทอแววอิจฉาเลื่อมใสมิได้รอจนหยางหลิงเหลียวหน้ามาสีหน้านางก็กลับคืนเป็นปกติหยางหลิงยิ้มให้กับนางแล้วกล่าวว่าเออตั้นโถหัวหน้าคนที่สองก็พักผ่อนเถอะที่เบื้องหน้าสามลี้มีตัวเมืองแห่งหนึ่งพวกเราไปถึงที่นั้นค่อยสนทนาอย่างละเอียด เมื่อได้ยินผู้คนเรียกหาตำแหน่งของตัวเองความจริงเป็นเรื่องน่าพึงพอใจแต่ยามนี้พอกระทบโสดเฉิงฉีอิ่นกลับบังเกิดความผิดหวังอยู่บ้างนางฝืนแย้มยิ้ม หวนนึกถึงหยางหลิงเมื่อรุดมาแสดงว่าควบคุมสถานการณ์ในนครหลวงไว้ได้จึงเกิดความคิดแสวงหาตำแหน่งชื่อเสียงขึ้นมาอีกนางปลุกปลอบสมาธิกล่าวว่า ใต้เท้าใช่ควบคุมสถานการณ์ในนครหลวงไว้แล้วหรือไม่หยางหลิงส่งเสียงดังอืมกล่าวว่าอืม ที่สามารถลงมือล้วนถูกตัดมือส่วนที่ใช้ปากไม่เป็นหน้าวิตกอีกรอจนกลับถึงนครหลวงแล้วค่อยจัดการเฉิงฉีอิ่นได้ยินหยางหลิงกล่าวตลกขบขัน ก็อดยิ้มไม่ได้ นางยกมือปลดหมวกขุนนางลงมากล้าวผมที่ยุ่งเหยิงใหม่แล้วค่อยสวมหมวกลงไปด้วยความเคยชินมานานปีถึงแม้นางเพิ่งกลำศึกเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายร่างกายก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่ยังเชิดหน้าชูคอเคลื่อนไหวอย่างแช่มช้อย นางขยับหมวกขุนนางเห็นหยางหลิงจับตาดูต้องหน้าร้อนพะพาวยิ้มกลบเกลื่อนกล่าวว่าใต้เท้าขันทีซือหลี่เจี้ยนมีอำนาจในการกำกับหนังสือกราบทูลม่อชิงเหอพอนึกถึงตำแหน่งขันทีซือหลี่เจี้ยนในใจนึกอิจฉาเลื่อมใสนี่เป็นตำแหน่งสูงที่ตั้งป้อมสู้กับขุนนางฝ่ายนอกได้หลังปฏิบัติการครั้งนี้ตำแหน่งนี้ก็ว่างลงตอนนี้ให้ผู้ใดขึ้นแทนหยางหลิงกล่าวว่าเป็นขันทีที่ติดตามอยู่ข้างกายฝ่าบาทเมื่อครั้งยังเป็นไทจือเรียกว่าหลิวจินตอนออกจากวังเราหารือเรื่องนี้กับฝ่าบาทตกลงให้มันรับตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายตรงฉางด้วยเฉิงฉีอินร้องเสียงดังออกมาว่าเป็นผู้ติดตามผู้อยู่ข้างกายฝ่าบาทเมื่อครั้งยังเป็นไทจืออย่างนั้นก็เป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งพวกเรามีบุคคลเช่นนี้อยู่ข้างกายฝ่าบาทวันหน้าจะกระทำการใดสะดวกกว่าเดิมหยางหลิงขบคิดแล้วสั่นศีรษะกล่าวว่าคนผู้นี้ไม่แน่ว่าเป็นคนของพวกเราเฉิงฉีอินพอฟังร้อนใจขึ้นมาร้องโพล่งว่าว่าอะไรหากว่ามันขึ้นครองอำนาจหันมาแย่งชิงอำนาจกับพวกเราจะทำอย่างไรใต้เท้าสมควรยึดตำแหน่งขันทีซือหลี่เจี้ยนเอาไว้จึงถูกต้องหยางหลิงเหลือกตาขึ้นแล้วกล่าวว่านอกจากเราตวัดดาบตอนตัวเองเฉิงฉีอินแม้ไม่มีข้อห้ามพอฟังยังเกิดความกระดากกล่าวด้วยใบหน้าแดงสดใสว่าผู้น้อยหมายความว่าใต้เท้าสมควรยกตำแหน่งขันทีซือหลี่เจี้ยนให้กับคนที่เชื่อฟังวาจาท่านหยางหลิงยิ้มพลางกล่าวว่าเรายังไม่เข้าใจเหตุผลข้อนี้หรือแต่ในขันทีวังในเรารู้จักเพียงไม่กี่คนหากเสนอชื่อคนหนึ่งคนใดท่านเข้าใจว่าฝ่าบาทจะมอบตำแหน่งสำคัญเช่นนี้แก่มันหรือสุดท้ายขันทีที่ใกล้ชิดกับฝ่าบาท ทั้งหลายต้องได้รับตำแหน่งแต่งตั้งหากคิดแย่งชิงกับพวกมันมิสู้แสดงความใจกว้างประเสริฐกว่าเฉิงฉีอินนั่งเงียบงันไปชั่วขณะจึงกล่าวใต้เท้าหลังจากเข้าสู่นครหลวงคล้ายปรับเปลี่ยนแผนการเล็กน้อยอย่างนั้นค่ายทหารกับกองกำลังรักษานครหลวงไม่ใช่อยู่ในความควบคุมของใต้เท้าเช่นกันหรือไม่หยางหลิงฟังออกว่าน้ำเสียงของนางแฝงความขุ่นเคืองแง่งอนจึงกล่าวอย่างน้อยตอนนี้คนเหล่านี้ไม่สร้างความลำบากแก่พวกเรา วันหน้าไม่แน่ว่าจะเป็นประโยชน์เราไม่ใช่ไม่คิดเข้าควบคุมแต่ว่าไม่มีตัวเลือกอันเหมาะสมมันถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่าเฮ้ยขณะที่เราหารือตัวบุคคลกับฝ่าบาท เราค่อยฉุกคิดว่าเราไม่มีผู้คนให้ใช้สอยเรารับตำแหน่งเร็วเกินไปคล้ายต้นไม้ที่เติบโตเร็วปราศจากรากลึกยึดหน้าดินไม่มั่นกิ่งก้านของเราก็เล็กเรียวไม่อาจต้านทานแรงลม หากรวบอำนาจทั้งหมดไว้ในมือ อย่างมากมีหน้ามีตาไม่กี่วันก็ถูกคมดาบพาดคอดวงตาของมันเป็นประกายแล้วกล่าวว่าต้นไม้สูงเด่นเหนือพนาลมโชยพัดหักโค่นลงมาหากว่าหอบหิ้วคนเหล่านี้เป็นดงพนาแถบหนึ่งพวกเราก็จะซ่อนตัวอยู่ภายในได้โดยปลอดภัยค่อยๆเติบโตแข็งกล้าขึ้นมากล่าวจบคำพบว่าเฉิงฉีวินนิ่งเงียบงันไร้วาจา จึงเหลียวหน้ามองเห็นนางใช้สายตาที่สนุกสนานจับจ้องมองมาหยางหลิงจึงกล่าวท่านมองดูอันใดเฉิงฉีวินแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าไต้เท้ากล่าวถูกต้องพอขึ้นปีใหม่ท่านค่อยประกอบพิธีสวมหมวกวันเวลายังยาวนานผู้น้อยไม่ควรร้อนใจไปซึ่งความหมายพิธีสวมหมวกคือตามธรรมเนียมจีนโบราณบุรุษอายุยี่สิบค่อยสวมหมวกถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วหยางหลิงไม่เคยได้ยินนางพูดจาหยอกล้อเช่นนี้มานาน ทั้งไม่เข้าใจว่านางกล่าวอันใด ต้องบิดตัวคราหนึ่งพลันฉุกคิดขึ้นว่าตนเองไม่ทราบมีชีวิตอีกนานเท่าใดจึงอดทอดถอนใจมิได้ เพิ่งทอดถอนใจออกมาเฉิงฉีวินก็ซบศีรษะกับหัวไหล่มันอ้าปากหาวคำหนึ่งกล่าวเบาๆว่า ใต้เท้าผู้น้อยก็ง่วงแล้วขอหยิบยืมไหล่บาท่านสักครั้ง